โสดมา2 ปีนี่ไง
เกิดเป็นเพื่อนมันเหนื่อยจริง
จูบผู้ชาย ไม่รู้ได้ไงอ่ะคือกูยังไม่รู้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อย่าไปบอกใครนะ ไปบอกใครอ่ะ
ไม่บอกหรอก
วันนี้พบกับรายการ
อย่าบอกใครนะ
Energy ไม่มีเพราะอะไรเอ่ยเพราะเช้าบ่ายสองเท่ากับเช้า
ฮะเมื่อกี้ต้นตู่บอกว่าเช้า กี่โมงแล้วนะ
เนื่องในเดือนแห่งความรักนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับ
ความรัก
ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้จะมาทำอะไร รู้แต่ว่าครีเอทีฟของเรานั้น
list คำถาม ซึ่งไม่รู้ว่าน่ากลัวแค่ไหน
ใช่ ก็อยู่ในนี้นะคะทุกคน อยู่แค่ว่าจะเรียงยังไงใช่ไหม
ใช่หนึ่งคำถามจะตอบทุกคนอยู่ดี
ทำไมไม่ถามมาเลย
เนาะ
ก็อยากให้ลุ้นไง
อ๋อ
ให้ลุ้น
อ่ะเอาไปเลยคนโสด
แรงมากไม่โสดอย่างฉันใครจะเข้าใจน้ำรักพี่โชดุย
น้ำทำทุกอย่างก็เพื่อพี่ น้ำเป็นดรัมเมเยอร์ทำตัวให้สวยก็เพื่อพี่
คัดเลือกนางรำเล่นละครเวทีไปเป็นดรัมเมเยอร์เรียนหนังสือให้เก่งก็เพื่อพี่ โอเค มึงดูมากกว่า10 รอบ
จริง
ถ้ามึงจะจำพอได้ขนาดนี้คือดูมากกว่า10 รอบ เชื่อว่าทุกคนต้องเคยแอบชอบรุ่นพี่ คือตอนนี้อยู่แบบม.1ก็เป็นเด็กแบบว่าหัวฟูๆอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ไปชอบแบบตัวท็อปของแบบวิไล
ตัวท็อปหนึ่ง
พูดชื่อได้ป่าวะ
พูดได้
พี่กิ่งอ่ะ พี่กิ่งที่เขาเล่นฟุตอ่ะ แกแล้วคือเรื่องนั้นของกูคือดังแบบว่าทั้งห้องรอมาก เพราะว่าฉันทำเป็นเหมือนไดอารี่อ่ะให้เขาพอเขาจะจบฉันอยู่ม.1แล้วเขาอยู่ม.6เงี้ยเขาจะจบแล้วอะไรเงี้ย ฉันก็ทำเป็นไดอารี่ก็คือแบบแอบถ่ายรูปเขาถ้าเขาได้ขึ้นเวทีเมื่อไหร่กูคือตั้งกล้องอย่างนี้ มึงเหมือน stalker อยู่คนจริงปะเอาสมุดไปให้เขาเหมือนแบบซีนเหมือนซีนที่แบบ
เรื่องนี้คือมึงมอะไร
ม.1แกแดดตั้งแต่เด็กกูพูดเลย
โอ้ แต่ ตั้งแต่มหนึ่งเหมือนกัน
ตั้งแต่ม .1ก็คือเขินมากแล้วประเด็นคือเขาเอาสมุดเล่มเนี้ยไปให้ครูประจำชั้นกูแล้วบอกว่าน้องเอามาให้ครับอย่างเงี้ย
มึงมันเลิศ เอ้า ทำไม
แล้วแบบว่าแล้วครูเขาก็มาแซวกูอะแล้วกูก็แบบเอ้าแล้วไปบอกทำไมอะ โลกฉันก็คือเหมือนสลายเลยฮะงงอย่างเงี้ยเข้าใจปะ ตอนนั้นแบบเด็กอะมึงแล้วมันแบบคลั่งรักอะแล้วแบบ
แต่ทุกวันนี้ก็ยังได้คุยกันอยู่ปะ
ชอบมากมี DM บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่เขาก็มีแฟนแล้วนะอะไรเงี้ยแต่
อ่า
อืม
ก็คือแบบเหมือนปลื้ม
สมัยนั้นอะเนาะเออ
นี่แหละที่น้ำมังโชนที่สุดของกู
พี่นางมังโชนที่สุดของกู
เฮ้ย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 เอ้าไม่ใช่นี่หว่าพี่ชนน้องน้ำ
อ่ะคือมันเป็นเรื่องตลกคือเหมือนตอนนั้นมันเป็นวิชาที่แบบแต่ละห้องต้องแบบขายของแบบขายอะไรก็ได้อะเออแล้วนี่ก็คือขายไอติมทอดกัน
เออ
ตรงที่ขายอ่ะมันอยู่ติดสนามมันมีรุ่นพี่คนหนึ่งที่อยู่ดีๆเดินลงมาแล้วแบบเข้าใจคำว่าแสงที่ตกกระทบหัวแล้วแบบมันมีออร่ามากแล้วแบบฟึ้งแบบ
อืมกูเข้าใจ
เพลงขึ้นเลยอะ
โหเออ
แรกพบแล้วก็ภาพสโลว์
คืออย่างนั้นเลยเว้ยแล้วแบบแสงแบบแสงเกาหลีมากแสงแบบสีทองโห
เออ
หล่อมากแล้วสักพักเขาก็เดินมาแบบซื้อไอติมทอดเว้ยเขาก็แบบเฮ้ยขอเยลลี่อีกได้ไหม ได้ค่ะ หมดกระปุกอ่ะ
แบบชอบ
ร้านเจ๊งเพราะมึง
หมดคาบแล้วใช่ปะก็คือเก็บของกันแล้วโต๊ะอ่ะคือมันคือจริงๆแล้วอ่ะมันยกได้เว้ยคือแบบผู้หญิงก็ยกกันปกติอะ
อืม อ่า
ทำท่าแบบอย่างนี้เลยนะแล้วก็แบบ
เออ
แกล้งเป็นตะโกนบอกเพื่อนมึงมาช่วยกูยกของหน่อยแบบมันหนักมากและได้ผล
และได้ผล
เขาเดินมาช่วยว่าแบบเอ้ยน้องแบบเดี๋ยวพี่ช่วยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มาช่วยยกไปอะไรเงี้ยเพื่อนผู้หญิงสองคนเดินมาอีกทีแล้วเพื่อนก็ยกกันแบบ
เอา
มันเป็นซีนตลกที่กูแบบ
เฮ้ยยังไม่ขึ้นน่ะอะไรเฮ้ยยังไม่ขึ้น
เรื่องน้องน้ำที่ชอบของกูจริงๆคือมีหลายคนมากเพราะกูคือนางแอบชอบในตำนานถ้าทุกคนย้อนกลับไปดูในคลิปที่แบบทำไมถึงแบบดูแลตัวเองอะไรเงี้ย
โอ้ โอเค
อืม
ก็คือคนนี้แหละ
ใช่ เปลี่ยนแปลงตัวเองก็เพื่อผู้ชาย
ต้องพูดว่าในสมัยนั้นน่ะผู้ชายหล่อก็คือขาวตี๋สูงเล่นกีตาร์
อืม อ่า
คนนี้คบก็คือกูแอบชอบเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเขาอยู่ห้อง7เราอยู่ห้อง5กูเดินผ่านห้องเขาต่อให้กูไม่ได้ปวดเยี่ยวอ่ะ
มันก็ต้องเดินผ่านอยู่แล้วป่ะแบบ
มึงมันเป็นปกติแบบว่ามึงรู้ตารางเรียนห้องเขาหรือเปล่า
อุ้ยกูไม่รู้มึงรู้เหรอ
เฮ้ยกูรู้
โอ้
เหมือนเราก็ปลื้มเขามาตลอดแหละแต่ว่าไม่เคยคิดว่าแบบอยากจะคบกับเขาเพราะรู้สึกว่าเรามันเป็นคนต่ำต้อย
โอ้ย
โอ้
เรามันเป็นคนไม่สวยก็เลยพยายามพัฒนาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายเราก็ไม่ได้คบกันนะเพราะว่าเหมือนเขาก็ลาออกไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในระหว่างนั้นอ่ะคือเราก็รู้สึกว่าเรามีความสุขมากมันเป็นแรงบันดาลใจในการไปเรียนมากก็เคยสารภาพรักไปแล้วด้วย
เออ
ซึ่งจริงแล้วกูรู้ว่ากูจะพูดไปทำไมเพราะว่าแม่งรู้มาตลอดแต่คืออยากพูดไง
อ่า
สุดท้ายมันก็ต้องพูดป่ะเพื่อให้แบบ
ถูกต้องพูดปุ๊บเราก็วิ่งออกมาไม่ฟังคำตอบเขาด้วยกลัว
กูเป็นน้องน้ำที่ชวนกับน้องน้ำไปแล้วก็
เชื่อแม่สิลูก
แม่สิลูก
อันนี้มึงนะ
อันนี้คือกูเลย
เชื่อแม่สิ
กูทำไม
กูด้วยเหมือนกัน
ลูก
กูกำลังแบบ
อ่ะกูเล่าเลยละกันเพราะว่าของกูสั้นมากก็คืออย่ามีอะไรกับผู้ชายก่อนที่จะแต่งงานกันแล้วเราก็ฝังหัวใจเลยว่าห้ามมีอะไรกับแฟนก่อนวัยอันควรเพราะว่ากลัวท้องมึงรู้จักเขาว่าถุงยางหรือไงวะ
เออ
อันนี้โมโหตัวเองแล้วนะ
ไม่จริงๆแบบการคุมกำหนดกำเนิด ไทยลิ้นก่อนหนึ่งการคุมกำเนิดอะมีเยอะแยะมากมาย
ไม่แต่ว่าก็เข้าใจได้นะเพราะว่าการศึกษาไทยมันไม่ได้สอนแบบว่า
ใช่ ถูกเพศสัมพันธ์เนี่ยก็ควรมีในวันที่เราพร้อมที่จะมีก็คือความคำว่าพร้อมอ่ะคือการที่เรารู้จักการป้องกันอย่างถูกต้องไม่ใช่ว่าแดกยาคุมหมดแผง
ใช่
อยู่ที่จิตใจด้วยแบบถ้า
อะไรอย่างเงี้ยเก็ตไหมอ่ะเดี๋ยวค่อยไปเล่าแยกเพราะว่าเนี่ยก็เป็นคนที่เคยกินยาคุมมาก่อนส่วนทางนี้ก็
ฝังเลย
ถ้าใครอยากให้เรามาพูดเรื่องการป้องกันหรือยาคุมใดๆคอมเมนต์มาเดี๋ยวมาเล่า
ฝังเลย คือคอมเมนต์มาเลยหนึ่งอย่าเมาหนึ่ง
กูว่าทุกวันนี้กูว่าแม่กูก็รู้
ก็รู้แล้วแหละแต่ว่าก็ดูแลตัวเองได้แล้ว
ก็รู้หน่อย รู้หน่อย เอาอะไรมาไม่รู้
เพราะว่ามันมีครั้งหนึ่งที่แบบว่ากับแม่กูไปต่างจังหวัดแม่กูต้องรู้แหละว่ากูต้องนอนกับพี่ออสแล้ว
หน่อยแต่เขาไม่พูดเดี๋ยว
อืม
กูก็ตะโกนถามแม่ว่าแม่อยากมีหลานเปล่าแม่กูตะโกนมาว่าเอามาเลยอ่ะไปต่อ
โหหลายคนเลยกูอะ ใช้คำว่าทุกคนในชีวิตที่เข้ามาเลยก็ว่าได้แม่เตือนตลอดกูรู้แหละว่าความ stalker กูได้มาจากแม่คือแม่กูคือถ้าสมมติรู้ว่าลูกกำลังคุยหรือกำลังแบบคบกับใครอะไรเงี้ยแม่กูคือสืบหมดแม่รู้แล้วนะว่านั่นแบบ
แอบดูเหรอ
เอ้า
ทำนี่ทำนี่ไม่รู้ได้ไงอ่ะคือกูยังไม่รู้เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่เขาก็จะแบบว่าแม่ว่าคนนี้มันดูแบบ
อืม
ไม่ค่อยโอเลยอะไรอย่างเงี้ยเชื่ออะไร
เราเชื่อไหม
อ่า
ล่ะเชื่อแล้วมานั่งเสียใจอะไรล่ะเชื่อแล้วจะมานั่งเสียใจไว้ล่ะ
เชื่อในตัวเองไง
ก็แบบไม่เคยเชื่อเพราะแบบเรารู้สึกว่าแม่ก็แบบ
คือให้เขาพิสูจน์ตัวเองที่ผ่านมาเขาอาจจะเคยผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยอะไรปะคนเรามันก็อาจเคยทำไม่ดีแต่ว่าในอนาคตเขาอาจจะดี
ก็ได้ ก็เชื่อมั่นในตัวผู้ชายที่เข้ามาในชีวิตเป็นไงล่ะแรงเลยอะเออ
แต่ก็เข้าใจนะเพราะว่าบางทีอะไรเงี้ยความเป็นวัยรุ่นอะเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากให้แม่มายุ่งเรื่องความรักของเรา
อืม
15 16 17 18อะไรเงี้ยมันจะแบบรู้สึกว่าแบบไม่ให้หมียุ่งได้ป้าแบบ
เออใช่แบบว่า
โอ๊ย
เออ
นะ
นี่มันชีวิตหนูอย่างเงี้ยเป็นความ
เออใช
เออ่
รู้สึกอย่างนั้น
คืออย่างนั้นเขาก็แบบเตือนด้วยความหวังดีแบบนี้หน่อยเพราะว่าสุดท้ายแม่มึงก็ไม่ได้ห้าม
เออ ใช่คือแม่เตือนแต่ว่าสุดท้ายแล้วแม่ก็แบบอ่ะให้ลูกได้คบให้มันได้เจอว่าถามว่าแม่เสียดายไหมแม่บอกว่าแม่เสียดายเวลาหนูเฉยๆแทนที่หนูจะได้ไปเจอคน
อืม
อ๋อ
ดีๆเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรค่ะแม่มันคือบทเรียน
แต่ว่าอันเนี้ยรู้สึกว่าการเสียดายเวลาไม่เคยเสียดายเวลาเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเราก็ได้เรียนรู้กับคนคนหนึ่งแล้วเราก็ได้เจอประสบการณ์อะไรที่แบบอาจจะเหี้ยบ้างอาจจะดีบ้างแต่
อืม เออ
อืม
ว่าเราก็ได้เจอ
จริง ใช่ทุกครั้งที่เราผิดพลาดอะมันจะทำให้ในอนาคตเราแบบ
เรียนรู้
เอาเออได้เรียนรู้เอาบทเรียนเก่าๆมาใช้
ใช่ เรามันจะทำให้เรารู้ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเราควรเลือกคนแบบไหนเออ
กูถึงโสดมา2 ปีนี่ไง
<laughs>
ไม่แต่ว่าอันเนี้ยคือแม่เตือนด้วยข้อมูลใช่ปะแม่เตือนด้วยดวง
<laughs> อันนี้ชอบจริงอย่างชอบ
มาม่าก็คือแบบเรียนดูดวงมากับอาจารย์ลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะดูได้ดู
อืม หมอรักเลยเหรอ
หมดละ
ใช่
เลิศ
คือแม่ก็ดูดวงมาแล้วแล้วเหมือนคือนี่ก็รู้วันเดือนปีเกิดของเขารู้เวลาอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะก็เลยแบบบอกแม่ไปอะไรเงี้ยตอนนั้นมันคบกันประมาณแบบต้นปีแล้วเหมือนแม่ก็เดินมาบอกว่าแบบเออเนี่ยเลิกกันไม่เกินปีนี้หรอกก็คือนี่ก็คือแบบเฮ้ยไม่ได้เพราะเรารักกันมากเราแบบ
จึง กดป่ะเออเออ
เออ
เราอยู่ด้วยกันทุกวันฉันรู้ว่าเขาชอบอะไรเขาก็รู้ว่าฉันชอบอะไรคือมันเป็นไปไม่ได้คือมันแทบไม่ทะเลาะกันเลยมันไม่มีการทะเลาะกันเลยกลับบ้านด้วยกันไปโรงเรียนด้วยกัน
คือมันเป็นไปไม่ได้ที่จะเลิกกัน เลิกจริง
<laughs> ไม่เกินปีนี้ของ
ไม่เกินปี
ไม่เกินปีจริงเออนั่นแหละก็เลยแบบเตือนด้วยดวงของจริง
จริง ทุกคนไปต่ออาตามมึงจับ
มา
น้องไนท์
โอ้โห
อะไรอ่ะ
เหมือนรู้เลยร้องไห้เหมียนหมาเลยก็คือประสบการณ์อกหักแหละใช่ปะไม่คือมันเชื่อมตั้งแต่เชื่อมแบบเมื่อกี้ที่แม่ดูดวงให้ใช่
อืม อ่
เออ
ไหมก็คือวนมาเรารักกันมากเรารักกันแบบเราไม่มี
า
อยากแต่งงานกับคนนี้เลยไหม
ทางที่ เฮ้ยแต่ว่ามันแปลกมากเว้ยเรารักกันมากแต่ว่าไม่เห็นภาพอนาคตเลยคือรู้สึกว่าอยู่แบบอยู่ในวันเนี้ยเรามีความสุขมากอ่ะมันมีความสุขแค่วันนั้นจริงๆอ่ะเช้าอ่ะเขายังขับรถไปส่งนี่แบบไปแคสงานอ่ะแบบจังหวะที่โดนบอกเลิกอ่ะคือเหมือนเล่นโทรศัพท์แล้วก็แบบเช็ครอบหนังเว้ยเดี๋ยวไปดู
อ่า
เออ
มารีเฟเซนกันแบบรอบนี้ไปทันไหมอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบเงียบเว้ยเขาก็ขับรถไหนเราแบบเรารู้สึกว่าเราไปชอบคนอื่นแล้วว่ะโอ้ยนี่คือแบบเหมือนหูดับแล้วก็แบบ
โอ้ย
เรา
เออ
ใจผมแตกสลายฮา
โอ้ย
เออคือแบบเราแบบเราไงต่ออ่ะคือในความที่แบบเราไงต่อคิดว่าแบบเขาจะแบบเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเลิกกับคนนั้นหรือว่าแบบอะไรเงี้ยเพราะแบบว่าเออเราลองห่างกันก่อนไหมอะไรเงี้ยแต่นี่ก็คือแบบไม่คือถ้าห่างก็เลิกเลยคือมันไม่มีทางที่แบบเขาพูดว่าเขาชอบคนอื่นห่างมันไม่มีทางกลับมาคบกับเราได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยวินาทีนั้นก็คือไม่เข้าใจอะไรเลยใช่ปะก็คือแบบจอดรถเลยจอดรถแล้วก็คุยกันคือคุยกันเสร็จแล้วสุดท้ายก็แบบไล่เขาลงจากรถเลยเว้ยเพราะว่านี่รถนี่อยู่
มุง อืม ใช่ใช่
อ่า
แล้วใช่ปะก็เลยย้ายไปขับรถไปก็ร้องไห้ไปโทรหาเพื่อนไปแบบเหมือนจะตายแล้วแล้วก็อันตรายมากทุกคนไม่แนะนำให้แบบเสียใจแล้วก็ร้องไห้แล้วก็ขับรถไปไหนเพราะว่ามันไม่มีสติเออสติต่างๆไม่ค่อยอยู่กับตัวพอมีสติได้กลับบ้านมาแล้วก็แบบปกติไม่เคยคุยเรื่องความรักกับพ่อเท่าไหร่วันนั้นเดินไปบอกป๊าเลยว่าแบบหนูโดนบอกเลิกอะ
<laughs> เออ อืม อุ้ยน่ารัก
แบบ
เออน่า
อ่ะ
ป๊าหนูโดนบอกเลิกป๊าก็เลยแบบป๊าก็กอดไม่เป็นไรหรอกแบบป๊าก็รักหนูอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือแบบ
รักจริง
เออ
คือรู้สึกดีมากแต่ก็คือยังเศร้าอยู่ตอนนั้นแต่ก็คือแบบเฮ้ยเรามีครอบครัวที่ดีมากอะ
เออ
อืม
มันก็แบบช่วยเยียวยาเราอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่กินข้าวเลย3วันเราไปเรียนเต้นด้วยแล้วสู้แบบเหมือนจะตายแล้วก็ร้องไห้เป็นหมาไปนั่งเรียนก็ร้องตื่นก็ร้องขับรถก็ร้องกินข้าวก็ร้องโดนบอกหาวันอาทิตย์วันอังคารเขาโทรมาหลังเลิกเรียนเสร็จอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วแบบตรงสวนหลวงเว้ยทุกคนคือเดินออกมาจากร้านแล้วก็มารับโทรศัพท์เว้ยแล้วแบบเขาบอกว่าแบบเราเลิกกันเถอะนี่ก็คือซีนในหนังมากคือยืนเว้ยแล้วก็แบบขอเหตุผลได้ไหมขอเหตุผลดีๆแบบอยากฟังเหตุผลดีๆเขาบอกว่าแบบเราไม่ได้รักแกแล้วอะเหตุผลแค่นี้พอไหม
อุ้ยแรงมาก
คำนี้เลยเว้ยแล้วแบบกดวางสายก็แบบว่าโอเคพอ
ไอ้เหี้ยแรงมากจริง
<laughs> โอเคพอกดวางสายแล้วลงไปนั่งกับพื้นลงแบบอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ <laughs> แล้วก็ร้องแบบไอ้เนยวิ่งมาทุกคนแบบยังจำความเสียใจนั้นได้ดีแต่ว่าไม่ได้รู้สึกแบบนั้นแล้วจำความรู้สึกนั้นจริงๆไม่ได้แล้วแต่ว่าจำความเสียใจว่าเคยเสียใจเท่าไหร่ได้แต่ว่าตอนนี้เราเจอความรักที่ดีแล้วไง
ชอบคำเนี้ย เฮ้ยแต่มันจริงว่าเราจำได้ว่าแบบเราเคยเสียใจขนาดนั้น
เจ็บ รู้สึกว่าเลิกกับใครเราจำได้แต่แบบความทรงจำดีๆอะ
ดีแล้วว่าทุกวันนี้มึงมีแฟนที่ดีแล้ว
นั่นแหละ ใช่
จริง
ก็มูพรได้เพราะแฟนคนนี้แหละ
เออ
<laughs> เลิศตอนที่มึงคบกับคนนั้นก็คือมึงรักเขามากเลยใช่ไหม
ที่สุด
คือกูอะรู้สึกว่าที่ผ่านมาแม่งไม่ใช่ความรักเลยสักครั้งหนึ่งที่เพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยคบใครเกินมากสุด5เดือนแต่มันเป็น5เดือนที่แบบเขาไปต่างประเทศตั้งแต่ 2-3 เดือนแรกอะแล้วเราก็ไม่ได้ผูกพันแล้วก็ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นไม่ได้ร้องไห้ไม่ได้เสียใจไม่ได้เป็นอะไรเลยอะ
อืม
อืม
ที่ร้องไห้ก็คือแบบอกหักแบบเด็กๆกับมึงแบบชอบคนนี้แล้วเขาก็ไปตั้ง status กับคนอื่นน่ะแล้วก็ร้องไห้เอาจริงมารู้จักกับคำว่าแบบโอ้นี่แหละคือความรักที่แท้จริงที่แบบทำไมไม่ให้เบื่อวะแต่พอมาคบกับพี่ออคือแบบแม่งเป็นอะไรที่แบบอ๋อมึงกูไม่ต้องหาคำตอบอะไรเลยอะมันเป็นการแบบ
อืมอืมอืม เออ โตแค่โกเลยนะ
มันเป็นการแบบว่าคบไปแบบเรื่อยๆแบบแล้วเราก็เห็นอนาคตด้วยก็เลยไม่ได้มีเรื่องอะไรจะเราร้องไห้เหมียนหมาเพราะว่าก็เคยร้องแต่ไม่ได้ร้องแบบ
เออ อ่า ไม่ได้ร้องหนักๆแบบเป็นหมาอะไรอย่างงี้
ร้องไห้เหมือนร้องตามกระแสแบบเปิดเพลงอกหักให้ตัวเองเศร้าแล้วก็ร้องไห้ออกมา
โอเค
ชอบคำว่าร้อง
อะไรเงี้ย
อยากมีมูด
ตามกระแสเออ
วัยรุ่นเราต้องอกหักอ่ะมึงเลย
โอ้โหมันนึงกูขอตั้งสติก่อนว่าละคือแบบร้องไห้เป็นหมาทุกเรื่องทุกรอบ
ขอเรื่องที่หนักที่สุด
อ่ะล่าสุดละกันมันเป็นเรื่องที่แบบสดๆร้อนๆแล้วก็เล่าแล้วแบบมันน่าจะมันยังอินอยู่อะไรอย่างงี้ก็ต้องบอกว่าแบบที่บอกว่าโสดมา2
มันยังอินอยู่เนาะ
ปีมันไม่ได้หมายความว่าไม่มีคนเข้ามาคุยมา take action นะมันก็มีแล้วก็คือต้องบอกคนนี้ไม่ใช่คนไทยด้วยเขาก็แบบเป็นคนต่างประเทศมันดีกันมาตลอดคือวิดีโอคอลคุยกันอะไรอย่างเงี้ยมาตลอดแต่อยู่ๆแบบช่วงสักเดือนหนึ่งประมาณเดือนหนึ่งเหมือนแบบเริ่มหายไปอยู่ๆก็ ignore ใส่เราอะไรเงี้ยซึ่งเราก็แบบพยายามเข้าใจเพราะว่าเขาทำงานอ่ะไม่ได้ฟรีแลนซ์เหมือนเราที่แบบเฮ้ยเรามีเวลาทำนู่นทำนี่แบบรับงานไม่ใช่ทุกวันคือเขาเป็นแบบ
อืม
routine อะเขาอาจจะงานหนักเขาต้องคุยกับลูกค้าอะไรเงี้ยเราก็แบบเข้าใจโดยตลอดกูบอกเลยกูคือแบบหาเหตุผล108มาเข้าใจ
นี่มันจะทักมาถามก่อนว่ามึงถ้ากูทำแบบเนี้ยมันจะรู้งี่เง่าไหมนี่ก็รู้สึกว่า
รักที่ดี
อืม
จริงๆอ่ะเรางี่เง่าได้แต่ด้วยสถานการณ์ตอนนี้รู้สึกว่าเราควรที่จะประคับประคองไปให้ได้นานที่สุดด้วยการแบบพยายามเข้าใจมันมากที่สุดอะไรเงี้ย
อืม มันไม่มีสัญญาณอะไรกูเดินไปอาบแสงจันทร์ปกติ กูจำได้เหตุการณ์คือมันเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงกู ออกไปอาบแสงจันทร์ปกติก็คุยกันปกติ อยู่ๆก็ถามเขาว่าแบบว่าปกติ
ไม่มึงบอกก่อนมึงบอกเขาไปก่อนว่าที่มึงทำให้มึงรู้สึกตัดสินใจว่าต้องพูดเพราะอะไร
อ๋อไปดูดวง
โอเค
ไปดูดวงด้วยแล้วคือดูดวง
พื้นฐานความรักมันอยู่ที่ดวงปะวะ
ใช่ไปดูดวงแล้วเหมือนเขาก็บอกว่าแบบเรายังไม่ได้ถามแต่หมอเปิดไพ่พื้นฐานดวงแล้วหมอก็บอกว่าดวงอะต้อง move on จากสิ่งที่เราอยู่มานานแล้วมันไม่พัฒนานะหมอทักอย่างนี้แล้วฉันก็แบบ
แต่ก่อนที่หมอจะทักอะ
คือเพื่อนทักแล้วแต่ว่าแต่ด้วยความที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบมันยังได้อยู่เราก็เลยไม่ได้ฟังเพื่อนขนาดนั้นแต่แบบพอหมอทักปุ๊บอะเริ่มมีความแบบเอ๊ะเอ๊ะในใจ
อ่า
แล้ว
เกิดเป็นเพื่อนมันเหนื่อยจริง
เอ๊ะในใจก็เลยแบบลองถามลองใจเขาดูดีว่าแบบเอ้ยยังรออยู่ไหมอะไรเงี้ยหรือว่าแบบมีคนชอบที่นั่นแล้วอะไรเงี้ยคือด้วยความที่มันไกลกันอะมันต้องเชื่อใจกันมากๆอะเราก็มีได้แต่เราไม่มีเพราะเราแบบเฮ้ยจะร้องไห้ <laughs> จะร้องไห้
แผลมันสด
แผลมันสดแผลมันสดเออ
แผลมันสดแล้ว
ร้องไห้เนี่ย
สู้เขาอีก
สู่เขาแล้วก็เหมือนเขาไม่ตอบว่าแบบยังรออยู่แต่เขาแบบประมาณว่าแบบตอนนี้ไม่ได้โฟกัสไม่ได้
ฮึบ
concentrate แบบในขณะที่เขากำลังเหมือนแบบจะเทอะกูยังเข้าใจเลยว่าเออเพราะว่าเขาอะกำลังจะเปลี่ยนงานเขาก็คงอยากไปโฟกัสงานเขาก็คงอยากมั่นคงอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่เวลาที่ให้เขามาโฟกัสเรื่องความรักอะไรเงี้ยเออก็เลยคิดว่าแบบ
ฮึบ
มึงเก่งมาก
ก็เลยแก้วออกมาอะไรเงี้ยก็คือร้องไห้เหมือนหมา
มีผู้ชายอีก 100 คนรอมึงอยู่
ที่ร้องไห้เหมือนหมาเพราะว่าแบบเราโตแล้วเราเข้าใจแบบความสัมพันธ์มากขึ้นเราจะเข้าใจคำว่าแบบองค์ประกอบคำว่ารักมันไม่ใช่แบบรักรักรักอย่างเดียวอะ
เอาจริงๆแล้วในความสัมพันธ์อะรักอย่างเดียวไม่พอเว้ยแบบคำว่ารักอย่างเดียวไม่พอถึงเราจะรักกันมากแค่ไหนเขาจะรักเรามากแค่ไหนมันไม่พอมันมีองค์ประกอบอย่างอื่นมากไปอีกอะ
จริง
ใช่แล้วตากูบวมเหมือนหมาที่แบบเคยดูที่หมาโดนต่อยปะ มึงตากูบวมแบบนั้นเลย
อ่ะต่อไปอ่ะมึง
ฉันคือนางสาวคลั่งรัก
มึงอีกแล้ว
อ่ะก็นางสาวคลั่งรักก็คือแบบต่อให้เขาไม่ดีขนาดไหนกูก็ไม่เคยบอกเพื่อนเพราะว่ากูกลัวเพื่อนเกลียดเขาต่อให้กูโดนแบบโดนเขาด่าโดนเขาผลักถลายไปกับพื้นฟุตบาทไกลขนาดไหนไม่บอกเพื่อนเพราะว่านึกออกปะว่าเพื่อนหญิงพลังหญิงถ้าไปเล่าปุ๊บอะมึงไม่ได้อีนี่มันเลิกแน่นอน
เกลียดเลย
เลิกกับมันซะ
เออ
ไปถามมันให้
ใช่ ซึ่ง
ผ่านมานานแล้วเพื่อน
โอเคโทษที
แบบว่ามึงนึกออกปะว่าแบบเรายังรักเขาอยู่เราอะไม่อยากให้คนใกล้ชิดเราคนที่เรารักอีกกลุ่มนึงอะไม่ชอบเขาซึ่งเราก็เลยแบบเลือกที่จะโปรเทคเขาโดยการที่แบบไม่เล่าอะไรพวกนี้มาเล่าตอนเลิกแล้วก็คือตอนเล่าตอนเลิกเพื่อนก็คือโกรธอีนี่เหมือนกัน
นี่ ขอให้พระลงโทษมึงอย่างหนักอย่างหนัก
อย่างหนักอย่างหนัก
คือเพื่อนก็โกรธ
พูดถึงเรื่องความคลั่งรักของเราก็อย่างที่บอกไปว่าที่ผ่านมามันไม่เคยเป็น feel แบบรักแท้จริงๆอะไรเงี้ยที่มาคลั่งรักจริงๆก็คือพี่ออสคลั่งรักแบบคือเอาจริงเราดูเป็นคนแบบถ้าอยู่กับเพื่อนอะกูก็จะดูเป็นคนแบบว่าแข็งๆห้าวๆใช่ป่ะแต่ถ้าอยู่กับแฟนนี่หรอซ้อเลย
อยาก หน่อย
ทำ
<laughs> กูทำหน้าอย่างนั้นเหรอ
ไม ไม่คือแบบเสียงไม่อันนี้คือแบบสมมติพี่ออยทำชูออยทำไมชูออยชอบทำอย่างเงี้ย
เสียงจะเล็กลงแบบ5 เท่าอ่ะ
ถ้าคุยกับพี่ออสเวลาอยู่ด้วยกันเหรอ
ทำไมเขาไม่ทำแบบนี้ เห็นว่าเสียงมันไม่ได้อย่างเงี้ยเธอไอ้นี่เราอะเธอแบบเอาหมอนเราไปอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กูไม่ได้จู ปากขนาดนั้นเยี่ย
แต่ลูก
คลั่งรักแบบที่ว่าขาดเขาไม่ได้ขาดเธอไปเหมือนขาดอากาศหายใจไม่เคยคิดเลยว่าจะเป็นคนติดแฟนจนกระทั่งมาเจอพี่ออสมึงคือกูต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลาตอนเช้าคือถ้ากูแบบหันไปปุ๊บปุ๊บพี่ออสหายคือกูต้องตื่นเพื่อส่งไลน์ไปหาพี่ออสว่ามากอดกันเดี๋ยวนี้
อืม อ่า
โอเค
แล้วพี่ออสก็ต้องเดินมาจากห้องทำงานเพื่อที่จะมานอนกอดกูเพื่อให้กูหลับอีกรอบ
โอเค เออ อ่าเลิศ
เพราะว่าไม่งั้นกูจะไม่หลับถ้า
อ่าเลิศ
โอเค
ไม่มีพี่ออสอยู่ข้างๆกูจะไม่หลับด้วยความที่ทำงานด้วยกันตลอดเวลาและอยู่บ้านเดียวกันด้วยคือมันอยู่ด้วยกันตลอดเวลาจริงๆคือพี่ออสจะชอบไปทำภารกิจนอกบ้านในตอนเช้าเพราะอะไรเพราะกูไม่ตื่นมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่กูจะไม่งอแงแบบโอ๊ยโทษทิ้งเราไปหรออย่างเงี้ยกูจะต้องมี
อืม อ่า อ่า
อ๋อ อยู่คนเดียวไม่ได้
เอออยู่คนเดียวไม่ได
มึงแล้วคือแบบเว้ลาตอนเช้าพี่ออสก็ชอบแบบไปซื้อของข้างนอกใช่ปะล่ะแล้วคือกูอ่ะจะเป็นคนที่แบบขี้คิดมากๆคือเราอ่ะจะตั้งเป้าไว้ในหัวตลอดเลยว่าเราจะทำทุกวันอ่ะให้ดีที่สุดให้เหมือนวันสุดท้ายเพราะเราไม่รู้ว่าอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นในทุกเมื่อเราไม่รู้ว่าเฮียวันพรุ่งนี้อยู่ดีปุ๊บเสือกกูโดนรถชนหรือว่าพี่ออสเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยกูก็เลยพยายามรักเขาในทุกๆวันบอกรักกันกอดกันทุกวันอะไรเงี้ยกูรู้ว่าตอนเช้าพี่ออสต้องออกไปข้างนอกอ่ะมันจะมีความคิด
อืม
devil มาในหัวว่าเฮียถ้าผัวกูเกิดอุบัติเหตุ
อืมอืม
คือกูเข้าใจความรู้สึกพ่อแม่เลยอะที่แบบเวลาเราออกไปข้างนอกแล้วเขากลัวเราตายอะ
อืม
อืม
คือแบบกูเฮียถ้าพรุ่งนี้พี่ออสเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วกูทำไงกูจะเข้าไปแล้วแบบเธอพรุ่งนี้ไม่ไปไม่ได้หรอเธอเราไปพร้อมเราดีไปด้วยกันอย่างเงี้ย
เออ
พี่ก็จะบอกว่ามึงก็ตื่นเช้าๆ
แล้วสุดท้ายเขาก็ไปตอนที่กูไม่ตื่นเพราะว่ากูจะไม่งอแง
เออ
แล้วกูก็แค่หลับๆไปตื่นมาตอนเขากลับมาพอดีเราจะได้ไม่คิดมากอะไรเงี้ยก็เป็นอย่างเงี้ยทุกคนติดแฟนมากจริง
อ่ะ
กูให้เลย number one นางสาวคลั่งรักของจริง
ของจริงของจริง
มันจะเป็นความรู้สึกที่แบบว่าวันนี้รักมากที่สุดในโลกแล้วแต่ก็ยังมากกว่าเมื่อวานและน้อยกว่าวันพรุ่งนี้
โอ้ย
ขอยืนนะคะแล้วก็สรรเสริญให้กับนางสาวคลั่งรักประจำปี
จริงๆมันเป็นความนิสัยเสียอย่างหนึ่งเพราะว่าเป็นที่หนึ่งของที่บ้านเป็นที่หนึ่งของพ่อแม่เป็นที่หนึ่งของแบบกงอาม่า
ลูกคนเดียว
ฉันก็อยากเป็นที่หนึ่งของแฟนด้วยมันจะแบบรู้สึกว่าต้องรักมากแล้วแต่ว่าก็ต้องการความรักมากเหมือนกันคือมันแย่ตรงเนี้ยมันจะมีนิดนึงที่รู้สึกว่าแบบเป็นโลกของเขาแล้วเสียใจทั้งที่เขาก็แค่ไปทำธุระของเขาอะแต่ว่าก็แบบเธอไม่รักฉันเหมือนเดิมมันเธอเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยแบบคือมันจะรู้สึกว่าต้องการความรักตลอดเวลาแล้วก็รักเขามากตลอดเวลามันจะรู้สึกว่าตกหลุมรักเขาในทุกๆวันเท่ๆจัง
เออ
No
โอ้
น่ารักจัง
เวลาไนท์อยู่กับแฟนใช่ปะเธอแบบอยู่ข้างหน้าแล้วกูก็แบบ นั่งทำอะไรตรงกลางตรงนี้มาทำอะไรตรงนี้อย่างเงี้ย
แต่ว่ามันเพราะว่ากับพี่เนี่ยกว่าจะได้มายากมาก
อ่า
โอเคเลิศ
มันก็เลยรักมากแล้วห่วงมากแล้วความคลั่งรักเนี่ยมันดีตรงที่เขาทำให้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ดีขึ้นเว้ยจริงๆเราก็คลั่งรักทุกคนนะแต่ว่าเราไม่เคยรู้สึกว่าเรารักตัวเองได้มากเท่าตอนนี้อะอยากมีอนาคตที่ดีเพื่ออยู่กับเขาอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นอะไรที่แบบรู้สึกดีเพราะว่าเราได้คลั่งรักตัวเองด้วยอะนั่นแหละก็รักเขา
จบรายการบอกรักเขาด้วย
รักเธอนะพี่ออส
อ้าว
เองนะ
ฉันอดได้แต่ผู้ชายต้องอิ่ม
นั่งอยู่ตรงนี้3คนคือของ
ทุกคน
ของจริง
จริงของจริง
ทุกเลยกูน่าจะเบาสุดคิดว่า <laughs> ของไอด้าก็คือแบบว่าเวลาจะซื้ออะไรให้อ่ะคือรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมาะสมมันรู้สึกว่าเธอเอาของเราไปได้เลยแบบว่าเอาเงินเราไปใช้เลยอย่างเงี้ย ได้เลยอ่ะเข้าใจปะ
ได้เงินของฉันไป
ได้เงินของฉันไปเลยอย่างเงี้ย ก็คือไม่ค่อยคิด
เอาเงินของฉันไปเลย
เยอะแบบว่าสมมติเฮ้ยมันเหมาะสมแบบซื้อเลยแต่ว่าถ้าเป็นของตัวเองคือแบบจริงเหรอมึงมันอย่างนี้ดีเหรออย่างเงี้ยแต่แบบถ้าเป็นเขาคือแบบเหมาะสมไปซื้อโอนเลยอะไรอย่างเงี้ยจบแล้วแบบคือที่หนักที่สุดก็คือซื้อโทรศัพท์คือไม่ได้ตั้งใจจะซื้อให้หรอกแต่ก็เฮ้ยได้อยากได้ใช่เปล่าโทรศัพท์แบบจะพังนี่ก็เดี๋ยวเอาไปใช้เพราะงั้นมันต้องใช้งานอ่ะมึงถ้าเขาไม่มีโทรศัพท์จะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ซื้อไปอ่ะแล้วคือแบบแล้วก็ลืมเว้ยลืมว่าซื้อให้เขาอ๋อเงินก้อนนี้ที่กูหายไปคือมันเป็นเงินคือแบบที่ต้องเป็นเงินเอาไปทำเหมือนแบบ
น่ารักเหรอซื้อเลย
thesis อะไรอย่างเงี้ย
เย้
อ๋อ
เอาเงินทีสิทธิ์ไปซื้อโทรศัพท์ให้ผู้ชา
กับผู้ชาย
แล้วกูก็แบบว่ามันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบตอนนั้นเราก็อยากให้ไม่แพงแต่ว่า
ย
เฮ้ยมึงอึกอักนะ
ด้วย ไม่แพงไม่แพงมันก็ไม่ได้แบบ iPhone อะไรขนาดนั้น
อ๋อ โอเค
มันก็แบบ
50,000
โอ้ยเกินไป50,000แพงกว่าของกูอีก
เปย์ผู้ชายไม่ใช่เรื่องผิดแต่อย่าเปย์จนตัวเองแบบไม่มีเงินไปทำ thesis แบบมันก็ไม่ได้เราควรเปย์ในวันที่เรายังเหลือนะ
ไม่กูลืมจริงตอนนั้นน่ะลืม
กูต่อละกันจริงๆต้องบอกก่อนว่าตัวเองอ่ะคือเป็นคนขี้งกนะแต่ถ้าเป็นคนที่เรารักจริงๆอ่ะเราจะไม่งกเลยไม่ว่าจะเป็นแฟนเพื่อนญาติพี่น้องอะไรก็ตามเราเปย์มากเราสามารถเลี้ยงข้าวเลี้ยงทุกอย่างเลี้ยงนู่นซื้อของซื้อเหี้ยซื้ออะไรก็เห็นอะไรนึกถึงเพื่อนปุ๊บกูซื้อให้อะไรอย่างเงี้ยเคยเปย์เลนส์กล้องพี่ออสซึ่งตอนนั้นอ่ะกูซื้อเลนส์กล้องพี่ออสเกือบแสนคือพี่ออสอ่ะไม่เคยบอกกูว่าต้องการเลนส์อะไรความตลกคือไปเซ็นทรัลปิ่นเกล้าเดินเข้าไปปุ๊บไปซื้อเลนส์วายซึ่งมันก็แบบหลายหมื่นพอกูซื้อเสร็จปุ๊บเดินลงมาสั่ง
จริง
KFC พี่ออสส่งรูปมาเธอเลนส์70-200แม่งสวยมากแล้วส่งภาพมาให้กูปึ้งเธอดูดิมันละลายอย่างสวยมากแล้วกูเพิ่งซื้อเลนส์อันนึงมาสิ่งที่กูทำคือรู้ว่ากูเดินขึ้นไปแล้วบอกพี่คะเอา70-200หนึ่งอันแล้ว70-200เท่าไหร่นะพี่ออสแบบเกือบ50,000อ่ะ
โอ้ ก็คือซื้ออีก
กูซื้ออีก2อัน
ก็เขาอยากได้
นั่นแหละก็คือสรุปวันนั้นก็คือเสียเงินไปแบบเกือบแสนนะคะก็คือเดินขึ้นไปซื้อใหม่แล้วหลังๆก็ซื้อเรื่อยๆซื้อแบบซื้อกำไลหลุยซื้อนู่นซื้อน้ำหอมซื้อกูซื้อแม่งหมดเลยแล้วก็ชวนพี่ออสทำนู่นทำนี่จนแบบจริงๆช่วงเนี้ยด้วยความที่ขัดสนไงกูก็จะมีบัญชีสำหรับแบบบัญชีสำหรับใช้กับบัญชีเก็บใช่ป่ะตอนแรกจะซื้อนาฬิกาพี่ออส500,000ก็รู้สึกว่าโอเคเก็บไว้ก่อนค่อย
โอ้ย
คนลุกสู้เลย
ซื้อ
กลัวมากกลัวที่จะพูดออกมาว่าโอเคซื้อเลย <laughs> ถ้าทุกวันนี้ไม่ได้นับพวกลงทุนที่แบบว่าจะสามารถเอาไปก้อนไปต่อยอดได้อะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยได้เปย์แบบไม่ค่อยได้ให้อะไรกันเท่าไหร่เพราะว่านี่เคยโดนบอกเลิกด้วยแบบคือหนึ่งในเหตุผลที่เลิกอ่ะเพราะว่ารู้สึกว่าเขามีไม่เท่าเราแต่ว่าเราไม่ได้ตั้งใจให้เขาคิดอย่างนั้นนะคือเรารู้สึกว่ามีก็อยากให้มีอยากให้มีอยากให้เขาไปนั่งรอเราทั้งวันเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบซื้อของให้เว้ยแล้วเดือนนึงช่วงนั้นฮอตไงช่วงนั้นเพิ่งเข้ามาเป็นน้องใหม่ไง
เออ
งานเยอะแบบว่าถ่ายแบบเยอะอะไรเงี้ยคืองานเดือนหนึ่งคือเยอะมากแล้วต่องานก็ซื้อของให้เขาหนึ่งชิ้นแต่ว่าก็เข้าใจรู้สึกว่ามันก็คงนิสัยเสียจนทำให้เขาเก็บว่าแบบเขารู้สึกว่าเขามีไม่เท่าเราอะไรประมาณนั้นนะ
มันทำมันกลายว่าเขารู้สึกแบบไม่ดีใช่ไหมที่เราซื้อของให้
ใช่ คือแต่ว่าคือเขาไม่ได้บอกตอนนั้นไงเออซึ่งเราก็ไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยทุกวันนี้ก็เลยแบบคิดมากเว้ยมันก็เป็นความแอบคิดมากว่าแบบไม่ค่อยอยากจะแบบซื้อของอะไรให้ขนาดนั้นแค่แบบวาเลนไทน์ให้วันเกิดให้เออแต่ว่าคือเขาก็ให้เรา
ก็เปย์อยู่ดี
ต่างคนต่างให้
อืมใช่มันก็เจ้าๆอ่ะ
อ่า ไม่เป็นไรนะรักตัวเองรักตัวเอง
The last one นะคะทุกคน งงๆอยู่นะพศ
จบด้วยมูตลก
ย้อนกลับไปช่วงเวลาที่แบบอยู่ม.3 ใช่ป่ะม.2 ม.3 ประมาณม.3 ประมาณนี้ช่วงนั้นมันเป็น MSN ซึ่งเราก็คบกับผู้ช
อ่าดื้อดึงดื้อดึงอยู่
โอ้โห MSN รู้เลยว่าแก่
ายคนหนึ่งซึ่งกูไม่รู้ว่าเขายังจำได้อยู่หรือเปล่า
เออ
อ่า
และไม่รู้ว่าเขาจะดูคลิปนี้หรือเปล่าแต่กูจำได้
แต่เราจำได้ดี
เอาว่าเราคบกับคนคนหนึ่งแล้วคือเราก็คุยกันใน MSN ก็มีเจอบ้างอะไรเงี้ยคือมีแค่จับมือนะไม่มีการหอมแก้มไม่มีอะไรเลยนะ
อืม อืม สมัยนั้นอะเนาะ
เลิกมากคบกันประมาณ 2-3 เดือนมั้งแล้วก็คือแบบอยู่ดีก็คุยอะไรก็ไม่รู้อ่ะแม่งก็ส่งจูบมาให้กูดูใน MSN มีทั้งมุม
มันเป็นเรื่องที่
มันต้องช็อกปะวะ
นี้ แล้วก็มุมนี้
มุมเสยเหรอ
แล้วก็มุมนี้ซึ่งกูอ่ะก็ตกใจแบบ จูบผู้ชาย
แล้วเด็กป่ะพอม.3 อ่ะ
What is that?
น่ากลัว
I never seen that before เข้าใจปะไม่เคยเห็นไงก็เคยดูหนังโป๊มาบ้างแต่ไม่เคยเห็นของแฟนตัวเอง
เออ
get ไหมแล้วก็ถ่าย
อืม
เออ
ให้กูด้วยแล้วก็แบบ เชี่ยตกใจกูก็ปิดแล้วก็ไม่ทำการ save ไม่ทำอะไรเลยก็คือลบแชทนั้นไปเลยแล้วก็แบบก็ถามว่าแบบเฮ้ยเราส่งอะไรมา
อืม
สายๆว้าส่งอะไรมาก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่ได้ส่งครั้งเดียวอีดอกส่งหลายครั้งด้วยเหมือนก็คุยอะไรกันอยู่แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะส่งนะแบบเฮ้ยไม่เอาไม่ส่งแล้วแม่งก็ส่งมาจริงๆอีกรอบนึงเลยแล้วกูก็แบบ มันเป็นการเลิกกันที่แบบงงมากว่าเลิกกันยังไงวะคือมัน
เออ
puppy love มากๆอะไรเงี้ยพอเลิกกันปุ๊บเขาก็ลบเฟซกูไปเลย
อ่ะ
นั่นแหละทุกคนก็เป็นประสบการณ์ที่แบบทำไม
อืม
งงเลยพอสองงงเล
งง
งง
ย
งงงอยู่
เลย
แต่ทุกวันนี้เขาก็กลับมา add เฟซแล้วนะก็แบบว่าใช่ก็คือ
อ๋อ มันเรื่องเรามันเก่าๆแล้วแหละ
ใช่ใช่เขาอาจจะลืมไปแล้วก็ได้
10 กว่าปีแล้วอะช่วงอยู่ปีประมาณแบบปีสองเออแบบก็คือชอบรุ่นน้องคนนึงแบบว่าชอบก็โอเคก็น่ารักดีอะไรเงี้ยแต่ว่าเพื่อนก็เตือนแหละว่าแบบอย่าคบเลยอะไรเงี้ยแบบคนที่เตือนก็คืออีเนย
เออ เออ
กูก็เลย
เอาคุณแล้วเรื่องนี้
กูก็เลยเลิกคบกับอีเนย ไปช่วงหนึ่ง
เลิศเลิศเพื่อนเตือนเรื่องผู้ชายใช่ไหมเลิกของมึง
เลิกคบมึง มันคือไม่ได้เลิกคบแบบทะเลาะกันนะแต่แค่แบบก็ห่าง
ห่าง
อ่า
เว้นระยะห่างเพราะรู้สึกว่าอยากไปลองเจออะไรที่มันแปลกๆเองแล้วก็คือคุยประมาณเดือนหนึ่งคบเดือนหนึ่งตอนคุยอะรู้สึกว่ามันก็มีความเอะนิดหน่อยมันก็ปกแต่ว่ามันก็แค่คุยกันเราไม่ได้เป็นแฟนกันแต่พอเป็นแฟนเท่านั้นแหละมึงกูอยู่กับเพื่อนไม่ได้เลยเว้ย
เออ อืม
ทำไมอ่ะ
เขาจะรู้สึกว่าทำไมเธอไม่อยู่กับฉันสองคนแต่ว่าตอนนั้นมันคือไปกินข้าวที่มหาลัยอะไปกินข้าวที่แบบถ้าสมมติกูชวนเขามาด้วยอย่างเงี้ยแล้วว่ามีเพื่อนอีกสองคนเขาจะแบบ
อุ้ย
ทำไมถึงแบบไม่ กินข้าวกันแค่สองคนทำไมถึงชวนเพื่อนมามันเครียดมากเว้ยแล้วมันก็เครียดทุกวันอะเพราะว่าแบบวันนี้จะทะเลาะอะไรกันอีกเปล่าวะวันนี้จะแบบ
อ๋อ โอ้เอ็นดู
โอ้
เออมันคิดอย่างนั้นเลยเว้ยทุกนาทีอะแต่ตัวผู้ชายคนอื่นไม่ได้เลยอะ
จริงเหรอ น่ากลัวอ่ะคือแบบ
ทะเลาะกันแบบทะเลาะเลยก็เลยบอกเลิกครั้งแรกเขาบอกจะฆ่าตัวตาย
ฮะ เขาต้องไปพบจิตแพทย์
คือมันน่ากลัวมากเว้ยแล้วคือกูก็กลัวว่าเขาจะไม่รู้ว่าเขาซึมเศร้าไหมเขาจะฆ่าตัวตายจริงไหมหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะเราดูไปทุกอย่างในแบบโลกของเขามากเลยอะไรเงี้ยบอกเลิกรอบแรกก็เลยเขาบอกฆ่าตัวตายก็เลยไม่เลิกงั้นอยู่ต่อเลยอยู่ต่อด้วยความแบบมึงกูไม่ไหวอ่ะคือกูไปเรียนไม่ได้อ่ะไม่ไหวแล้วคือยังไงก็อยู่ไม่ได้ไม่งั้นกูก็เป็นบ้ากูเลยบอกเลิกอีกรอบนึงเขาบอกเขาจะฆ่าตัวตายลงมาหาพ่อแล้วก็บอกป๋าว่าป๋าเนี่ยเขาหนูบอกเลิกเขาแล้วเขาบอกเขาจะฆ่าตัวตายโอ้ยให้มันตายไปเถอะถ้ามันจะแบบบอกโดนบอกเลิกมันจะตายอ่ะ
อืม
ป้า
ใช่คือตอนนั้นแต่ว่าสมัยนั้นมันยังไม่ได้แบบบูมเรื่องแบบซึมเศร้าหรืออะไรเงี้ยคือแบบป๊าก็แบบมันดูไม่มีจริงอ่ะที่แบบโดนบอกเลิกจะฆ่าตัวตายสมัยนี้มันก็มีแหละนั่นแหละป๊าก็แบบโอ้ยรักตัวเองเหรอรักตัวเองเหรอไม่รักแบบขนาดนั้นเลยอะไรเงี้ย
เออเออ อืมอืมอืม แล้วเลิกได้ยังไงสรุป
ก็นั่นแหละบอกเลิกวันนั้นแล้วก็แบบเหมือน
แล้วเขาได้
เขาก็ยังอยู่ดีปกติ
เอาลุงนี้เลิกตั้งนานแล้ว
อีอย่างหวานจริงมันเป็น2 เดือนที่แบบรู้สึกว่าเหนื่อยมากไม่อยากไปมอเท่าไหร่ไม่ได้อยู่กับเพื่อนเลยไม่ได้อยู่กับอีเนยเลยอ่ะเพราะอีเนยมันเตือนไงเสร็จแล้วพอเลิกกับผู้ชายก็เลยกลับมาคบอีเนยต่อ
แต่ว่ากูคือโดนพระลงโทษ
<laughs> มึงรู้ว่าคือมันเครียดมันไม่ได้เครียดแค่เรามันเครียดเพื่อนด้วยอ่ะ
ถึงเดินไม่ได้น้ำหนัก
อืม
แบบเพื่อนเห็นเราเพื่อนก็เครียดอะไรเงี้ยเลิกเสร็จแล้วกูแบบ ชีวิต
นี่แหละคือชีวิตที่ดี
สว่างทำไมแบบมึงเคยเห็นดิสนีย์ไหมที่แบบพอแม่มดอยู่แล้วประเทศมันแบบมืดๆอะเลิกปุ๊บแบบทุกอย่างกลับมาสีเขียวขจีดอกไม้ขึ้น
เออ เออเออสดใส
ก็เลยไม่ได้นับว่าเขาเป็นแฟนอะ
อืม
มัน toxic เกินไป
เออเออเออ
แฟนแล้ว
ต้องบอกก่อนว่าดิฉันน่ะได้ตำแหน่งขวัญใจผัวชาวบ้านมาโดยตลอดเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้คืองงๆจริงเพราะว่าเขาเป็นดาราท่านหนึ่งที่อยู่ๆก็แบบคือเหมือนเอาตัวอินสตาแกรมตัวจริงอะที่มีลูกศรติ๊กอะมาส่อง story เรา แล้วทีนี้ก็ทักมาแต่เราตกใจตรงที่เขาอะมีแฟนแล้ว แล้วก็งง
แล้วมันก็ official กับแฟนด้วย
ใช่ แล้วคือแบบเราคือมันแรงมากตรงที่แบบเราแบบเรางงๆว่าแบบเราก็เลยถามเขาว่าเอ้ยอย่างนี้แล้วอ้าวแล้ว
แล้วผู้หญิงล่ะคะ
ผู้หญิงล่ะคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วนางก็แบบไม่เอาไม่เอาเปลี่ยนเรื่องอะไร feel เนี้ยทุกคน
ก็คือขวัญใจผัวชาวบ้านหนึ่ง
ซึ่งแบบ คือเขาไม่ได้ทักในเชิงที่แบบเป็นเพื่อนปกติคือเขาทักมาแบบดูออกว่าในเชิงชู้สาว
เขาถามว่าอยู่ไหนอะ
ใช่ใช่เขาถามว่าแบบอยู่ไหนอยู่คอนโดหรออะไรอย่างเงี้ย feel เออ
ก็ดีแหละที่มึงไม่ได้ตอบเขา
ใช่
จริง
ไม่งั้นมึงโดนด่าแน่
ใช่
ไม่งั้นถ้าขึ้นเทรนด์ทวิตปุ๊บอะกูนั่นแหละ
พวกกูจะช่วยจับพวกกูเอ่งที่จะเป็นคนที่ตั้งแฮชแท็ก
ใช
Twitter ด่า
เออนั่นแหละประมาณนั้นอันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องที่แบบงงๆอยู่นะพอสอเออใจเต้นตุ่มๆมากอย่าไปสืบเยอะนะอีสัตว์
เออ นั่นแหละทุกคนก็นี่ก็เป็นเรื่องราวความรักของพวกเรา3คนนะคะซึ่งก็เป็นประสบการณ์ทั้งเก่าแล้วก็ใหม่แล้วก็สดใหม่
อืม
แล้วก็
ซึ่งอะไรที่ดีก็ทำตามอะไรที่ไม่ดีก็อย่าทำนะฮะ
เออใช่
เพราะว่าพวกเราทำไปแล้ว
ใช่
นะคะทุกคน
หวังว่าทุกคนจะเจอความรักที่ดีนะคะ
อืม หวังว่าแบบบทเรียนของพวกเราอะเอาเผื่อเอาไปปรับใช้ได้ในอนาคตในเรื่องที่
อะไรที่มัน toxic มากก็ไม่ต้องไปอยู่มากเดี๋ยวเราจะป่วยเอง
เออ ปวดหัว
<laughs> เราจะป่วยเองนะทุกคน
โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วย
นะคะ
เออ
เพราะว่าตอนนี้ก็คือยอดวิวเราอะก็คือ
เริ่มดีละเริ่มดีละ
มันมาแล้วเป็นหลักพันแล้วมันหลักพันแล้ว
เออ เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
follower 1,800 แล้ว
อ่า เฮ้ยเมื่อเช้าดู1,900
คือตอนแรกอะคุยกับทุกคนว่าแบบเนี่ยเดี๋ยวทำ3 เดือนไปถ้ามันไม่โอเคแล้วค่อยปิดเฮีย3 เดือนแล้วยังไม่มีสปอนเซอร์
ไม่เป็นไรสู้ต่อเราจะสู้
แป๊บนึง 3 เดือนลงคลิปกี่คลิปคะ
เดี๋ยวเราจะพยายามทำไปเรื่อยๆทุกคนถ้าใครที่ชอบหรือว่าใครที่แบบอยากแนะนำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย